สวัสดีครับผมจารย์ต๊ะผีแดงนะครับวันนี้เราเจอกันอีกแล้วนะครับ เช่นเคยนะครับ ผลบอลเมื่อคืนนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับกินเต็มนะครับ ผมกินเต็มนะครับ วันนี้นะครับผมชอบตัวไหนเรามาดูกันนะครับ ไปกันที่ลีกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับคู่ระหว่างโคเปนเฮเกนนะครับเจอ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับคู่นี้นะครับผมบอกตรงๆนะครับว่าผมชอบบอลรองนะครับผมชอบไปที่โคเปนเฮเกนนะครับจากล่าสุดนะครับที่โคเปนเฮเกนนะครับไปพบ พี เอส วี ไอน์โฮเฟนที่บ้านของ พี เอส วี นะครับได้เสมอกันมา สี่ ประตูต่อ สี่ นะครับแล้วมองวันนี้นะครับเรามาเล่นกันที่บ้านโคเปนเฮเกนนะครับโคเปนเฮเกนนะครับสิบนัดหลังสุดนะครับผมกล้าพูดได้เลยนะครับว่า สิบ นัดหลังสุดนะครับไม่แพ้ใครเลยนะครับในบ้านนะครับไม่แพ้ใครเลยในบ้านนะครับผมเลยชอบไปที่บอลรองนะครับผม ใครที่ชอบผมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับหรือว่าต้องการบอลสเต็ป สาม สี่ ห้า นะครับในกลุ่ม วี ไอ พี ของผมนะครับ มีให้หมดเลยนะครับผมรับประกันนะครับ ลูกค้าในกลุ่มผมหรือว่า เอฟ ซี ผมอะมากกว่า สี่ร้อย คนนะครับ มากกว่า สี่ร้อย คนนะครับ ผมรับประกันให้นะครับ สามารถทักมาที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลย หรือว่าคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ผมได้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ